สวัสดีครับ ช่องตระกูลกอพอเพียง หรือช่องตระกูลกอพอเพียงพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสู่ผู้สุคนมื้อนี้มาหยัง มื้อนี้นำสาระความรู้ดีๆมาฝากครับผู้ใดว่างๆจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะหรืออยากมีงานอดิเรกเฮ็ดนะพี่น้องมาเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึงเฮาบ่ได้เลี้ยงถือว่าเลี้ยงเป็นอาชีพดอกเลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้บริโภคเจ้าของนี่แหละแล้วก็เลี้ยงไว้ขายหันเหลือก็ขายเนาะ มาเบิ่งว่าเฮาสิเลี้ยงอีหยัง พี่น้องเห็นบ่ครับ บ่ครับ อ่างนะครับข้างบ้าน หกอ่างครับเดี๋ยวพามาเบิ่งเนาะมาเบิ่งมื้อนี้เฮาสิมาเผยแผ่ข้อมูลดีๆในการ เลี้ยงหอยว่าซั่นเลี้ยงหอยว่าเลี้ยงจังไดเลี้ยงเชิง เพื่อบริโภคและก็จำหน่ายเนาะโอเคครับไปเบิ่งนำกันครับครับมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยครับ หอยที่เฮาเลี้ยงจะเป็นหอยเชอรี่เนาะส่วนมากครับจะเป็นหอยเชอรี่พี่น้อง ที่แต่ก่อนนี่หอยเชอรี่นี่บ่เป็นราคาเด้อพี่น้องคู่มื้อนี่เป็นราคานะครับทั้งเป็นราคาทั้งเป็นประโยชน์ เป็นอาหารการกินของ พี่น้องปองปายสุภูสุคน เบิ่งครับอ่างกับอ่างโอ่งที่เฮาเหลือใส่นะครับโอ่งที่บ่ได้ใส่เรามาตัดเครื่องน่ะเลี้ยงครับ หอยรุ่นนี้จะเป็นหอยประมาณเกือบ2 เดือนกว่าๆครับพี่น้อง2 เดือนกว่าๆนี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ นะครับ ตัวนี้กำลังขึ้นมากินผักบุ้งครับก็ผักครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งอ่าง อีกอ่างหนึงครับ อันนี้จะเป็นอ่างพ่อแม่พันธุ์ครับที่เลี้ยงไว้นะพี่น้อง นะครับหันมันไข่ขึ้นมาฉันเราก็สิเก็บไข่มาตรงไว้ บ่อนะครับบ่อที่เขาเตรียมไว้นะครับนี่ครับไข่ หอยเชอรี่นะครับ ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นมาครับเพิ่นอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมสิจับเบิ่งให้เบิ่ง เพราะว่า เพิ่นสิบ่ค่อยขึ้นมายามเว้นนั่นตัวใหญ่เนาะส่วนมากจะเป็นตัวน้อยนะครับ ตัวน้อยเพิ่นสิขึ้นมาอยู่ข้างบน นะครับ นี่ครับจะเป็นหอยเชอรี่พันธุ์เหลืองครับพันธุ์เหลืองๆนี่เนาะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับประมาณนี้ เพิ่นก็จะไข่ครับเฮาจะเอาไข่มาบ่เนาะมาบ่ นี่ครับเฮาบ่อแล้ว ก็สิเป็นประมาณนี้ครับเฮาลงอ่างไว้นี่พี่น้อง นี่ ครับ อันนั้นเฮาได้ไข่มานะครับเฮาก็สิมาไว้ตะกร้านี่แหละครับแล้วก็เอาหอยไว้เนาะมาวางไว้จังซี่แล้วก็มันสิไข่ตกลงพี่น้อง แล้วก็ มันก็จะ เงยของมันเองเฮาเอาผักเอาหญ้าใส่มันเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ
มื้อนี้แม่ก็เขาก็ไปคู่ละร้อย
นี่ครับหอยน้อยซุมนี่ก็สิอายุประมาณเดือนกว่าๆเดือนเศษๆครับพี่น้อง
ต้องใส่ปลาหางยุงพอ
ก็จะมีปลาหางนกยูงอยู่ในอ่างพร้อมด้วยพี่น้องบ่แม่นว่าเฮาสิเลี้ยงแต่หอยไปเด้ครับเพราะว่าบางทียุงสิมาไข่เนาะมันต้องมีปลาหางนกยูงให้มันไปแต่กินลูกน้ำครับลูกน้ำ อันนี้คือการเทคนิคการเลี้ยงนะครับเทคนิคการเลี้ยง ผู้ใดอยากเลี้ยงก็ต้องมีเทคนิคนี้ครับต้องรู้จักเทคนิคเนาะ นะครับน้ำขางบ้านนะพี่น้องนะครับ ทุกบ่อต้องมีปลาหางนกยูงนะครับเนาะเป็นบ่อปูนบ่อหยังกระซังที่เฮาเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ ข้างบ้านก็จะเป็นพวก พืชผักสวนครัวครับพี่น้องง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ มันนี่พามาเบิง การเลี้ยงหอยครับการเลี้ยงหอยไปกินไปบริโภคนะครับ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับง่ายๆครับสบายๆครับ นี่ครับอันใดพอหอยแม่หอยมาเราเฮาก็มาเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ ถามว่ามันสิได้กินยามใดเฮาเลือกกันเลยครับมันตัวใดใหญ่ พอกินเฮาก็เก็บออกเก็บออกกินไปเรื่อยๆไหมครับตัวใดน้อยมันก็ใหญ่นำก้นอีกเนาะ ถามว่าน้ำได้ทายบ่เนาะ ในการเลี้ยงนี่ น้ำได้ทายครับเฮาต้องเบิ่งสีน้ำพร้อมเนาะ นี่ครับมันจะกิน ประมาณนี้เลยพี่น้อง กะหันน้ำมันมีกินไม่ดำแน่เนาะเฮาก็เปลี่ยนออกครับใส่การ คล้ายๆกับหลักการกาล้างน้ำครับพี่น้องกาล้างน้ำให้มันดูดออกแล้วก็เติมน้ำเข้าใหม่เนาะ อาหารของเพิ่นก็สิมีพืชผักนี่ครับพืชผักที่เฮาหาได้เนาะผักบุ้งผักหยังผักกาดต่างๆ หรือต้นกล้วยก็ได้ครับหันมีเนาะใส่ได้เบิดครับพี่น้อง นะครับ ต้นทุนต่ำๆครับเลี้ยงหอยง่ายๆครับพี่น้องผู้ใดอยากสนใจอยากเลี้ยงนะครับ ก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับลองเลี้ยงเบิ่งผมว่ามันบ่ยากนะครับเอามาเลี้ยงก็สามารถเลี้ยงได้เลยเนาะ มันบ่ได้มีขั้นตอนหลายคือพวกเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังจังซั่นจังซี่ต้องมี อันนั้นอันนี้เนาะอันนี้หอยคือปล่อยลงบันไดมันก็ อยู่ได้เนาะอยู่ได้เนาะแล้วก็ตายยากพร้อมนะพี่น้อง นะครับ ฝากไว้นะครับผู้ใดสนใจในการเลี้ยงหอยกะลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
อีนั่นดิมันยังผู้น้อย
นี่ครับ
พี่น้องเขาบอก
นี่ครับลองเบิ่งเลยพี่น้อง อันนี้ก็ตัวน้อยอันนี้ก็ เบิดเดียวบ่ทันโดนครับ ประมาณ
น้อยๆคืออีท่อง
มิถุนาพฤษภามันก็ตัวนี้แล้วครับเนี่ย ประมาณนี้อีก 2-3 เดือนข้างหน้ามันก็ตัวนี้แล้วพี่น้อง
ดำๆคืออีท่อง
ก็บ่ได้มีค่าอาหารเนาะมีแต่ การดูแล ผิวเผินซื่อๆเนาะ เช้ามาแลงมาเฮาก็เหลียวเบิ่งมันก็แค่นั้นนะพี่น้อง โอเคนะครับผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันนะครับมันพามาเบิ่งข้อมูลดีๆในการ เหตุการณ์เกษตรอีกแนวหนึ่งครับแนวหนึ่งแบบพอเพียงนะครับพี่น้องเนาะ โอเคครับ นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ครับเราเอาไข่มาวางไว้สิ ประมาณมันสิบ่อภายใน1 เดือนนะ1 เดือนครับพี่น้อง1 เดือน มันก็จะบ่อลงเนาะ บ่อลงแล้วก็เป็นตัวแล้วก็ตกลงไปในน้ำนะครับ ก็สิมี ง่ายๆครับง่ายๆการเลี้ยงหอยเชอรี่ นี่ต้องมี ปลาหางนกยูงนำด้วยครับอย่าลืมปลาหางนกยูงไว้ ให้มัน ถ้ากินพวกลูกน้ำนะครับ ที่มาไข่ใส่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อีกอ่างหนึ่งครับอ่างหนึ่ง พี่น้องเบิ่งกันเลยครับผมนะ ครับหลายขนาดเลย นะครับ ผักบุ้งครับแค่ผักบุ้งนะครับผักบุ้ง เขาได้พอพันธุ์แม่พันธุ์มาชุดเดียวเขาก็สามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดเลยพี่น้อง นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่าลืมคือปลาหางนกยูงนะครับ การเลี้ยง อ่างที่อยู่กับบ้านเรือนนี่นะพี่น้องมันต้องมี บ่มีบ่ได้ นะครับ บ่มีเดี๋ยว มันสิ ยุงไล่สิเกิดขึ้น ยากอีกแล้วพี่น้องกัดเจ้าของอีกนะครับใช้มันก็สิประมาณนี้เนาะ ครับ ครับประมาณนี้เลยง่ายๆพี่น้องมีอ่าง สี่เหลี่ยมมณฑลกะ2 คูณ 2หรือ1 คูณ 1ก็เลี้ยงได้พี่น้องหรือบ่บล็อกปูนท่อส้วมท่อหยังสิเนาะเลี้ยงได้เบิดครับ โอเคครับผม ผู้ใดชื่นชอบคลิปตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กด Subscribe แน่มื้อนี้พามาเบิ่งข้อมูลดีๆ ในการ เลี้ยงหอยครับโอเคครับผม ครับสำหรับข้อมูลดีๆในการเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะผู้ใดสนใจ ก็ลองสอบถามมาเบิ่งครับหรือผู้ใดอยากเลี้ยงก็เฮ็ดตามได้เลยครับตามที่ผมบอกในคลิปเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเด้อ วันนี้ช่องตระกูลกอนำสาระความรู้ดีๆมาฝากอีก แนวหนึ่งครับแนว เกษตรแบบพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผม คลิปหน้าที่มีหยังค่อยว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ